ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 แรม 7 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงานเริ่มมองเห็นความสำเร็จหลังจากต้องต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนาน การเงินโชคลาภจะเริ่มเข้ามาอย่างช้าๆและอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ไม่ทอดทิ้งกันคอยช่วยเหลือกันทุกสถานการณ์ คนโสดสนใจแต่เรื่องการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักความรักยังไม่สนช่วงนี้ สีนำโชคสีทอง สีเทาและสีดำ สีไม่เป็นมงคลสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2คนเกิดวันอังคาร การงานจะพบเจอความก้าวหน้าและความสำเร็จในอีกไม่ช้า ขอให้อดทน ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าแน่นอน การเงินมีรายได้เข้ามาแต่จะเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมาแต่ละก้อน ความรักคนมีคู่คบกันมานานมีโครงการวางแผนใช้ชีวิตร่วมกัน คนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบคนถูกใจครองโสดยาวไป สีนำโชคสีทอง สีเทาและสีดำ สีไม่เป็นมงคล สีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2คนเกิดวันพุธ การงาน ความขยันและความอดทนจะส่งผลดีให้งานมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ การเงินดวงการเงินดี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ความรักคนมีคู่ปัญหาอุปสรรคที่มีจะเริ่มดีขึ้น คนโสดได้พบรักกับคนรู้จักอาจเป็นเพื่อนของคุณ สีนำโชคสีทอง สีเทาและสีดำ สีไม่เป็นมงคลสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2คนเกิดวันพฤหัส การงาน ความขยันและความภาคเพียรส่งผลให้พบเจอกับความสำเร็จ การเงินมีความมั่นคงเพราะรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ความรักคนมีคู่ความรักเริ่มดีขึ้น หากมีปัญหาจะเข้าใจกัน คนโสดยังต้องอยู่เหงาๆต่อไป สีนำโชคสีทอง สีเทาและสีดำ สีไม่เป็นมงคลสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำและวางแผนไว้จะสมหวังมีความสำเร็จ การเงินมีเงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องและมีโชคลาภเข้ามาพอให้ชื่นใจบ้าง ความรักคนมีคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้คนรัก แต่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะคนรักเข้าใจ คนโสดความรักอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอาจเป็นคนใกล้ชิด ขอให้คุณเปิดใจรอรับโอกาสใหม่ๆ สีนำโชคสีทอง สีเทา และสีดำ สีไม่เป็นมงคลสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2 คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานบางอย่างที่คิดว่ายากและไม่น่าจะสำเร็จกลับสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อ การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ทำให้ใช้จ่ายคล่องขึ้น ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงจากคนรักกลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว คนโสดช่วงนี้โสดดีกว่าเพราะถ้ามีคู่ชีวิตจะวุ่นวาย สีนำโชคสีทอง สีเทา และสีดำ สีไม่เป็นมงคลสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้การทำงานง่ายขึ้น การเงินมีรายได้เข้ามาพอมีเงินเก็บบ้าง หวังโชคลาภช่วงนี้ยังไม่มี ความรักคนมีคู่ความรักราบรื่นเข้าใจกันดี คนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบงงๆไม่ทันตั้งตัว สีนำโชคสีทอง สีเทา และสีดำ สีไม่เป็นมงคล สีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลข1และเลข2